โจอยู่กับผม Jz_ONE ในวันนี้ผมจะมาลองใช้พลังเควิน vs กับพลังเอเลี่ยน 10 ตัวของ Ben10 ในภาคเด็กและมาดูกันว่าพลังเควินนั้นจะสามารถต่อกรกับพลังเอเลี่ยนในภาคเด็กของ Ben10 ได้หรือเปล่าแล้วถ้าใครที่ยังไม่รู้นะครับว่าพลังทั้ง5เนี่ยมันเป็นยังไงก็สามารถย้อนกลับไปดูได้เลยนะทุกคนเดี๋ยวผมจะทิ้งปุ่มตัว i ไว้ให้มุมขวาบนได้เลยนะก็ไปดูคลิปนั้นก่อนได้เลยนะฮะค่อยไปดูคลิปนี้นะโอเคเดี๋ยวเราจะไปเริ่มกันเลยทุกคนเดี๋ยวเราจะไปเอาพลังเควินกันก่อนเลยนะฮะแล้วก็นี่เลยทุกคนก็จะเป็นผู้ช่วยคนเก่าคนเดิมนะทุกคนนี่เลยนะฮะถ้าใครที่จะไปติดตามช่องคนนี้เนี่ยยังไม่มีนะฮะคือมันไม่ทำนั่นเองทุกคนโอเคแปลงร่างกันเลยคันนี้ก็ยังเป็นอัปเกรดตัวเก่าตัวเดิมนะครับผมเอ้ยไปไหนวะเป็นเครื่องบินเป็นเครื่องบินจะได้ไวเอ้ยหรือไปเดี๋ยวทุกคนคือเราจะไปเอาเควินนะฮะก็ไม่ไกลเท่าไหร่นะเอาเป็นรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยโอเคถึงแล้วทุกคนก็ไม่ไกลเท่าไหร่นะฮะก็อยู่ในเมืองนี้แหละนี่นะครับผมแล้วก็เอ้ยทำไมเลือดมันเหลือแค่นี้วะเนี่ยแล้วเราก็จะมากดตรงนี้เลยนะครับผมตัว R นะโอเคได้เลยยังวะทุกคนเดี๋ยวลองใช้ skill ดูนะชึบโอเคนี่ไงได้แล้วเอ้ยทำไมหัวกูโล้นแบบนี้วะนี่เฮ้ยหัวโล้นวะแต่ผมได้ข่าวมาว่า omini x ตอนนี้นี่มันจะมีการอัปเดตแล้วใช่ไหมทุกคนแล้วก็มีตัวอะไรหลุดมาแล้วนะโอเคเดี๋ยวเราจะไปที่ PVP กันเลยนะทุกคนไปตรงไหนไปตรงไหนเดี๋ยวทุกคนที่มันไม่มีคนนะเดี๋ยวจะให้ผู้ช่วยนำทางเลยแล้วกันโอเคทุกคนคือตอนนี้เราก็มาถึงที่ต่อกรกันแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะให้ผู้ช่วยนี่แปลงร่างเป็นเอเลี่ยนภาคเด็กตัวแรกเลยนะครับผมว่ามันเป็นตัวอะไรน่าจะเป็นฮิปบาร์นะถ้าผมจำไม่ผิดนะแปลงร่างเลยผู้ช่วยแต่ว่าผมขอเป็นไปดูซับตัวอื่นดีกว่าทุกคนตัวนี้น่าจะไม่ดีเท่าไหร่นะเป็นอะไรเขาเรียกว่าอะไรเนี่ยอิดบล็อกหรือเปล่าทุกคนมาเริ่มจากฮิปบาร์กันเลยนะครับผมมาเดี๋ยวมาอยู่ตรงนี้ดีกว่าทุกคนนับ1ถึง3นะ1 2 3เริ่มวิ่งเลยทุกคนวิ่งใส่ฮะ วิ่งเอ้ยโอ้โหตาย skill Z อ่ะเดี๋ยวเอาใหม่แป๊บนึงใจเย็นผิดพลาดนิดนึงนะทุกคนคือถ้าเรากด skill Z เนี่ยมันจะกลับมาเป็นตัวเดิมนะคือเราไม่ได้ใช้ตัวนี้นานนะครับผมก็เลยแบบลืมนิดหน่อยนะเอาตัวเดิมเลย2 3เริ่มได้ทุกคน มาใกล้ฮะ เอ้ยอย่าบินดิโอ้โหมันโกงห้ามบินนะครับคือเราจะไม่บินนะเพราะว่าเราไม่มี skill บินเนี่ยเออไม่มีอะไรหรอกไม่โดนนะฮะ skill X ไป โอ้ยไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยชิบหายกูตายสู้ไม่ได้เลยทุกคนโอเคคือเมื่อกี้เนี่ยเราก็พ่ายแพ้ไปนะครับผมเพราะว่ามันสู้ไม่ได้อยู่แล้วนะทุกคนเดี๋ยวเราจะเอาเควินเนี่ยไปดูดกับ omini x ตอนเด็กดูนะฮะแต่ปัญหาก็คือเราจะเจอคนที่มันมือใหม่หรือเปล่าไม่รู้นะทุกคนแบบว่า omini x ภาคเด็กนะฮะโอเคทุกคนตอนนี้ผมก็เจอผู้ที่ใช้นาฬิกาคลาสสิกแล้วนะครับผมใช่หรือเปล่าไอ้นี่มันนาฬิกา Elite Force นี่มาเดี๋ยวก่อนมันดูได้หรือเปล่าทุกคนไม่ได้นะครับผมว่ามันไม่ใช่ มันไม่ใช่นาฬิกาคลาสสิกนะทุกคนหลังจากที่ผมไปหาผู้ที่ใช้ omini x คลาสสิกเนี่ยคือไม่เจอนะผมเลยให้ผู้ช่วยนี่ไปเอารหัสใหม่มาทุกคนคือเมื่อกี้เนี่ยผมก็ได้พาผู้ช่วยนี่ไปเอานาฬิกามาแล้วนะเดี๋ยวผมจะมากดพลังใหม่แล้วกันมาทุกคนคือครั้งนี้เนี่ยเราจะไม่ไปที่เดิมแล้วนะเพราะว่าเราจะมาสู้กันตรงนี้เลยเพราะว่าตอนตายเนี่ยเราก็มาอยู่ที่ตรงนี้เหมือนเดิมนะทุกคนเพราะว่ามันเดินทางไกลนั่นเองนะทุกคนเดี๋ยวผมจะทำการดูซับเอเลี่ยนมาเลยนะทุกคนโอเคเริ่มเลยนะเดี๋ยวมันจะนานเกินไปไม่โดนทุกคนเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่โอเคทุกคนได้แล้วนะครับผมตอนนี้ผมก็ได้เป็นร่างใหม่แล้วนะเดี๋ยวเรามาเริ่ม PVP กันนะทุกคนคือตอนแรกเป็นอะไรเอาเป็นตัวไฟเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าร่างนี้เนี่ยเรายังไม่ได้สู้กับตัวไฟเลยนะแปลงร่างก่อนเดี๋ยวเราให้ผู้ช่วยแปลงร่างก่อนนะครับผมโอเคก่อนจะเริ่มเดี๋ยวผมขอทบทวน skill แป๊บนึงนะทุกคนเพราะว่ามันจำไม่ได้นั่นเอง skill Z คืออะไรวะเนี่ยคืออ๋อ skill Z บินนะครับคือเราจะไม่ใช้ skill บินนะทุกคนมันจะโกงเกินไปนะ X คือการปล่อยไฟผมว่าน่าจะสูสีน่าดูนะทุกคนเพราะว่ามันมีพลังแบบคล้ายๆกันนะ C Demon Head หรือเปล่าโอเคทุกคนเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ1 2 3เริ่มได้ C ไม่ใช่ X ครับ ต่อย ต่อยชึบ skill C ใช้ไม่ได้ cooldown อยู่ไม่ได้ต่อยชึบ ไปครับผมโดนของ skill อะไรวะ Diamond Head ไป ชึบอุ้ยชิบหายแล้วจะตายกดไม่ได้ฮะกดมั่วไปก่อนแต่ตัวนี้ใช้อะไรไม่ได้ทุกคนชึบต่อยไปก่อน เควินมาไงเควินกับเอเลี่ยนภาคเด็กของ Ben10 นะครับใครจะชนะครั้งเดียวเรียบร้อยตายทุกคนสู้ไม่ได้อยู่ดีนะครั้งนี้ผมก็เป็นผู้พ่ายแพ้ไปนะทุกคนคือผู้ช่วยเมื่อกี้เนี่ยเลือดมันเหลือแค่91เองนะก็ใกล้จะตายแล้วนะแต่ว่าในครั้งนี้นะครับเราจะ PVP ในบริเวณตรงนี้นะครับทุกคนถ้าใครตกก่อนเนี่ยคือผู้นั้นแพ้ไปนะโอเคเดี๋ยวเราจะให้ผู้ช่วยนะครับแปลงร่างเลยทุกคนแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยจะไม่เป็นฮิปาแล้วนะเพราะว่าฮิปาเราสู้ไม่ได้นั่นเองนะทุกคนเดี๋ยวก่อนขอดูซับแป๊บหนึ่งโอเคได้แล้วมาเริ่มได้เลยครั้งต่อไปก็จะเป็นเอเลี่ยนตัวอะไรวะเนี่ยผมก็จำไม่ได้นะอ๋อเป็นไวมัสนะครับผมโอ้ชิวเลยทุกคนเดี๋ยวตอนนี้ผมก็จะให้ผู้ช่วยนะครับทดสอบ skill ดูนะครับว่ามันมี skill อะไรนะเพราะว่าตอนสู้กันจริงเนี่ยเราจะได้ไม่งงนะทุกคน มาทุกคนเริ่มได้นะเพราะว่ามันนานเกินไปแล้วมานับเวลานะทุกคน1 2 3จึ๊บ X ไป มาดิเอเลี่ยนภาคเด็กของเบนจะสู้กับเอ้ยอะไรเดี๋ยวทำไมมันนั่งอ่ะทุกคนเอ้ยตัวนี้มันนั่งได้ด้วยนะฮะแต่ว่าเราไม่นั่งเราจะมาสู้เรียบร้อยตายแป๊บเดียวทุกคนคือไวมัสมันกากเกินไปเนี่ยแบบกากแบบกากมากเลยทุกคนรอบนี้ผมก็ชนะไปนะทุกคนคือไวมัสมันสู้ผมไม่ได้นั่นเองนะฮะก็เป็นพลังของเควินนั่นเองดูปากดิครับเอ้ยแต่ว่าโอ้โหดูฟันดิฟันเขาทำมาดีนะมาทุกคนต่อไปก็จะเป็นตัว อะไรวะเนี่ย Diamond Head นะทุกคนมาผมก็มีเหมือนกันแหละ skill อันนี้เนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนอะไรเนี่ยเอามันมีการหมดเวลาด้วยเหรอทุกคนเป็น bug อะไรวะเนี่ยโอเคได้แล้ว1 2 3เริ่มได้ทุกคนชึบมีแค่ skill เดียวอะมันเหมือนกับว่ามีต่อยครับผมต่อยไป ต่อยไป ต่อย X ยัง X ใช้ได้แล้วทุกคนไม่น่าจะรอดนะผู้ช่วยนะแล้วก็ C ครับทุกคนตามด้วย skill ของ Diamond Head นะครับทุกคนต่อยต่อยไม่ได้เดี๋ยว bug อะไรหรือเปล่าไม่รู้ต่อยไม่ได้ทุกคนเดี๋ยวทำไมมันต่อยไม่ได้วะทุกคนกด F แล้วมันไม่ต่อยนะทุกคนมันน่าจะ bug นะไม่เป็นไรสู้ต่อไอ้ผู้ช่วยยืนแข่งทำไมอะมาดิเอาต่อยไม่ได้โอ้โห เดี๋ยวอะไรวะเนี่ยมาดิครับ X ไปเรียบร้อยทุกคนตายถ้าผมต่อยได้นะผมชนะไปละแต่เมื่อกี้มันต่อยไม่ได้ทุกคนเป็นไรไม่รู้เป็นตัวธรรมดามันต่อยได้รอบนี้ผมก็เปลี่ยนที่สู้กันอีกแล้วนะทุกคนคือผมเจอคนเลื้อนนะแบบว่าเลื้อนไปมั่วทุกคนไม่เป็นไรเดี๋ยวผมรอผู้ช่วยก่อนนะครับผมเพราะว่าผู้ช่วยมารอเวลาแป๊บนึงนะคือต่อไปเนี่ยผมจะได้สู้เนี่ยมันเป็นตัวอะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะทุกคนคือจำไม่ได้นะมาทุกคนเริ่มได้เอ้ยยังเดี๋ยวให้ผู้ช่วยแปลงร่างก่อนนะฮะต่อไปที่ผมจะได้สู้เป็นตัวอะไรวะตัวนี้เป็นโอ้โหเป็น X สลาเล็กคือผมเจอตัวนี้เนี่ยที่มันเลือดผมนะฮะแต่ว่าสู้ยากอยู่พอสมควรนะเพราะมันเร็วก็มาเลย1 2 3เปิดก่อนได้เปรียบครับโอ้โหเร็วจัด C X C C X C ต่อยจึ๊บวิ่งเร็วก็วิ่งเร็วเถอะทุกคนเพราะว่าตรงนี้เราจำกัดบริเวณนะฮะโอ้โหไม่รอดได้เลยกูตาย เรียบร้อยทุกคนคือตอน X อะไรเล็กมันใช้ skill ผมฆ่ามันไม่ตายนะเมื่อกี้ตายคู่ครับทุกคนเป็นไปได้ไงวะเนี่ยตายคู่เลยนะครับเมื่อกี้คือเสมอกันนะแต่ว่า X อะไรเล็กเนี่ยคือสู้ยากพอสมควรเลยนะสำหรับเควินเนี่ยเปลี่ยนที่1-1กันอีกแล้วทุกคนตรงนี้ก็ข้างๆโรงเรียนนะครับผมเพราะว่าเกิดอยู่ตรงนี้นะก็เอาตรงนี้เลยแล้วกันแต่ว่าขอดูดหน่อยแล้วกันโอเคมาเริ่มกันเลยแปลงร่างเลยผู้ช่วยตอนนี้จะเป็นเอเลี่ยนอะไรนะครับมารอดูกันเฮ้ยโอ้โหเป็นตัวนี้ชื่ออะไรวะตัวเล็กๆจิ๋วๆตัวอะไรไม่รู้นะครับตัวนี้น่าจะง่ายอยู่นะเพราะว่าเรื่องมันเล็กนะทุกคนใช้แค่ skill X อ่ะก็ตายเลยนะฮะมา1 2 3เริ่มได้ครับปืนก็ได้แค่นั้นแหละทุกคนเรียบร้อยทุกคนตายนะครับเพราะว่าปืนมันยิงได้แค่ทางนู้นทางเดียวนะฮะก็ชิวเกินอ่ะแต่ว่าถ้าเขาใช้แบบว่าขี่รถได้เนี่ยก็คือยากเอ้ยเดี๋ยวครั้งนี้ก็ง่ายไปนะทุกคนคือชนะนะชิวๆเลยมาทุกคนมาเริ่มกันเลยนะเดี๋ยวขอดูดอีกเอ้ยคามาดิคามาดิโอ้ไอ้นี่มันจะมาฆ่าผมอีกแล้วทุกคนมันใช่คนเดียวกันกับไอ้ตัวที่มันแปลงร่างเป็น X สลัเล็กหรือเปล่าวะโอเคมาเปลี่ยนที่แล้วทุกคนคือด้านนอกไม่รู้นะว่ามันเป็นอะไรวันนี้เจอแต่คนเลี้ยงนะทุกคนคือปกติผมไม่เจอนะ เอ้าโอ้มาอีกแล้วเอ้ยมันยิงผมตรงไหนวะเนี่ยเดี๋ยวจะมา1-1กันในโรงเรียนเลยแล้วกันโรงเรียนน่าจะปลอดภัยอยู่นะเนี่ย1-1กันในห้องน้ำเลยแล้วต่อไปเป็นโฟอาร์มหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวขอดูพลังแป๊บหนึ่งนะครับชึบโอเคมาครั้งนี้ได้1-1กับโฟอาร์มนะทุกคนมาดูกันว่าใครจะชนะนะมา1 2 3เริ่มได้ครับผมชึบ มาดิครับมาดิครับต่อย ต่อยไป ต่อยไปอุ้ยเลือดเหลือ131จะตายแล้วใช่ไหม X ไป X ไม่ได้ C ไม่ได้ skill ยังใช้ไม่ได้ทุกคนคือ cooldown อยู่นะเอ้ยอ้าวตายค้างเลย อ้าวค้างทุกคนเอ้าค้างเฉยจะฆ่าไอ้นี้ก่อนแล้วกัน ไอ้ที่มันมาฆ่าผมเนี่ยแปลงร่างเป็น ตัวไหนดีวะเวบิ๊กเลยแล้วกันเฮ้ยนี่ไงนี่ไงทุกคนเจอละใช่หรือเปล่าไม่รู้เหยียบไปก่อน ชึบตายหรือเปล่าวะใครอยู่ในโรงเรียนบ้างวะเนี่ยแต่ว่าเมื่อกี้ผมเห็นชุดขาวๆนะนี่เป็นผู้ช่วยหรือเปล่าไม่รู้นะทุกคนเฮ้ยนี่ไงนี่ไงเจอละใครไม่รู้เหยียบไปอีกครั้งหนึ่งมาทุกคนเราจะมาเริ่มใหม่กันดูนะทุกคนตอนแรกเราใช้เควินหนึ่งกับฟูอาร์นะแต่ว่ามันเกิดปัญหาก็คือเกมค้างเฉยเลยเอาลืมไปทุกคนคือเมื่อกี้ผมกดออกเข้าใหม่นะเดี๋ยวขอไปรับพลังเควินแป๊บนึงมาทุกคนคือครั้งนี้เราจะมาเริ่มจากโฟอาร์มใหม่นะคือตอนแรกอ่ะมันผิดพลาดด้วยหนึ่งนะทุกคนโอเคแปลงร่างได้เลยผู้ช่วยเอเลี่ยนตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่6นะครับผมก็นั่นแหละนะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย1 2 3เริ่มชึบอุ้ยมาปุ๊บมันก็ทุบดินเลยทุกคนโฟอาร์มครับอันยังไงจังหวะนี้ต่อยไม่ได้ครับผมกด C ก็ไม่ได้ครับผมต่อยโอติด bug อีกแล้วโอ้โห bug เยอะจัดโอ้โห bug ว่ะทุกคน มาใหม่คือเมื่อกี้มัน bug นะครับผมเดี๋ยวครั้งนี้เราจะแก้ตัวใหม่นะทุกคนเดี๋ยวผมจะแก้ตัวจากเอเลียนโฟอาร์มนะคือมันไม่ได้นะฮะโอ้โหดี bug อีกแล้วเป็นก้อนกลมอะไรไม่รู้นะทุกคนไปห้องใหม่ดีกว่าทุกคนครับมันดูยากนะที่ต่อสู้มันก็มีเยอะแยะนะทุกคนคือเราจะออกจากเมืองนี้ก็ได้นะแต่ทำไมเราไม่ออกอันนี้เราก็ไม่เข้าใจนะเอ้ยไม่ใช่ดิคือตอนเราตายเราจะได้ไม่ไปไกลนะทุกคนมา1 2 3เริ่มได้ครับผมต่อย X ไปไม่ใช่ Z แล้วก็ต่อยครับผมตามด้วยต่อยนี้ต่อยได้แล้วไม่ bug แล้วมาดิใครจะชนะเอ้ย X ได้อยู่ใช้ได้แล้วถอยก่อนไม่ได้เราจะตายทุกคนเฮ้ยติดอะไรไม่รู้ต่อยโอ้โหแพ้
หายตัว
เมื่อกี้เราเอาห้องนี้ไปนะเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนห้องกันทุกคนตรงนี้แล้วกันให้มันมีแบบว่าอุปสรรคนิดนึงนะเฮ้ยแต่ว่าเก้าอี้มันนั่งได้หรือเปล่าเนี่ยไม่ได้นะครับไม่เป็นไรมาต่อไปก็เป็นตัวที่7นะครับผมเป็นเอเลี่ยนตัวที่7นะเดี๋ยวผมขอดูดก่อนเลยแล้วกันโอเคมาเริ่มเลยแปลงร่างแปลงร่างเร็วเป็นตัวอะไรวะเนี่ยต่อไปน่าจะเอ้ยเป็น แมลงหมินชื่ออะไรไม่รู้นะทุกคนโอเคมา1 2 3เริ่มไฟไปก่อนเลยแล้วก็ตามด้วย Diamond Head แล้วก็ต่อยต่อยไป damage เท่าไหร่ไม่รู้นะครับผม30 12ชึบเขาบอกว่าห้ามบินห้ามบินไม่รู้เรื่องเหรอเรียบร้อยทุกคนตายครับผมครั้งนี้ก็จะเป็นพลังของเควินชนะไปนะฮะเป็นไงเอ้ยเดี๋ยวเอาติดเอ้าหัวติดออกไม่ได้โอ้โหอะไรวะเนี่ยโอ้โหต่อไปเป็นอะไรเนี่ยปลาตากแห้งนะครับผม1 2 3เริ่มได้ครับผม ชึบ Heat Blast ไปเอ้ยเมื่อกี้มันกระโดดทุกคนเห็นป่ะ C Diamond Head แล้วก็ต่อยเอาต่อยไม่ได้อีกแล้วอ้าว ต่อยไม่ได้เอ้ยต่อยได้อยู่ทุกคนต่อยได้อยู่นะอ้าวโอ้โหเวลาหมดแมวครับทุกคนเมื่อกี้มันผิดพลาดนิดนึงนะฮะมาเดี๋ยวครั้งนี้ผมจะขอแก้มือแล้วกันนะทุกคนคือเมื่อกี้มันเกิด bug ก็คือกดต่อยไม่ได้แล้วทุกคนไม่ได้นะฮะมันแบบว่าไม่เท่าเทียมกันไปมาเดี๋ยวผมจะขอดูดเลยแล้วกันดูดอีกทีหนึ่งชึบมาเริ่มผมแล้วก็1 2 3 Diamond Head ไปก่อนเลยครั้งนี้แล้วก็ตามด้วยต่อยฮะบอกเลยว่าถ้าผมต่อยได้เนี่ยผมไม่แพ้แน่นอนทุกคน มาดิถ้าผมต่อยไม่ได้ก็เหมือนกับว่าผมโดนต่อยฟรีหรือว่าโดนฆ่าฟรีนั่นเองนะอ้าวหายปลาตาแง่งหายไปไหนวะทุกคน ตายหรือยังวะครั้งนี้ผมชนะนะทุกคนก็คือนี่ไงถ้าผมต่อยได้ผมก็ชนะแบบนี้นะครับผมเป็นไงแล้วก็ต่อไปก็จะเป็นตัวที่เท่าไหร่วะเดี๋ยวผมจะรอตรงนี้ที่เดิมเลยแล้วกันทุกคนเอ้ยไม่ดีกว่าเปลี่ยนที่ทุกคนเอาเป็นตรงกลางตัวนี้เลยนี่มันจะได้แบบโล่งๆนะครับเดี๋ยวเราผู้ช่วยแป๊บนึงมันทำไมมันมาช้าจังวะมาทุกคนครั้งนี้ก็จะเป็นเอเลี่ยนตัวที่9นะครับผมก็เลยอีกไม่เยอะนะก็จะเสร็จแล้วมาดูกันว่าเอเลี่ยนต่อไปที่ผมจะได้สู้เนี่ยมันจะเป็นตัวอะไรนะครับผมแปลงร่างเลยผู้ช่วยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนยังไม่ได้ดูดพลังเลยโอเคแปลงร่างเลยเดี๋ยวขอตั้งหลักแป๊บนึงนะครับผมมาโอ้เป็นอะไรเนี่ยเป็นอัปเกรดนะครับผมโอ้โหบอกไว้เลยว่า easy มากเลยนะมาง่ายมาก1 2 3เริ่มได้ทุกคนตัวไฟฮะเวบิกแล้วก็ตามด้วย Diamond Head แล้วก็ต่อยชึบต่อยไปอีกทีอีกทีหนึ่ง อีกทีโอ้ damage 10 12 40อะไรไม่รู้นะฮะของใครบ้างอันนี้ก็ไม่รู้ชึบโอ้ย skill X ยังใช้ไม่ได้ทุกคนยังนับยัง cooldown อยู่นะฮะ skill C ยัง cooldown อยู่นะยังใช้ไม่ได้สัก skill เลยได้แล้วเรียบร้อยตายแน่นอนตายหรือยังวะเรียบร้อยทุกคนครั้งนี้ก็จะเป็นเควินนะฮะที่เป็นฝ่ายชนะไปนะครับผมบอกเลยว่าง่ายมากนะ easy มากเลยทุกคนเพราะว่าเกรดเนี่ยมันใช้ได้แค่ skill เดียวนะครับก็คือยิงเลเซอร์นะนอกนั้นมันก็ทำอะไรไม่ได้นะทุกคนครั้งนี้ก็จะเป็นเอเลี่ยนตัวสุดท้ายแล้วนะที่ผมจะได้สู้ด้วยนะทุกคนมาเริ่มเลยผู้ช่วยแปลงร่าง เป็นเฮ้ยเป็นตัวผีโอ้โหง่ายเลยตัวนี้มา1 2 3เริ่มได้อ้าวหายตัว หายตัวก็ช่างกันทุกคนคือเรามี skill แบบว่ากว้างมากเลยนะ Diamond Head ชึบตายกดต่อยมันหายตัวได้นะครับผมตัวผีนะต่อยไปต่อยมั่วครับเอ้ยโดนต่อยไปอีกโดนครับผมโดน ไปไหนวะเนี่ยเอ้ยอยู่ด้านหลังเฮ้ยสู้ยากอย่างนั้นเนี่ยเอ้ยหายไปไหนวะเอ้าหายไปไหนวะทุกคนดูดิต่อยครับผมต่อยมั่วเอ้ยอยู่ด้านหลังโอ้โหผีกระจอกมากเลยครับผมตีจากด้านหลังนะไปเวบิ๊กอี ไม่โดนเอ้ยโดนอยู่โดนแค่ครั้งเดียวเอง Diamond Head damage 40ครับผมเฮ้ยยังไงอยู่นี่ด้านหลังสู้ยากอยู่นะเนี่ยหายไปไหนอีกแล้ววะเนี่ยเอาหายอีกแล้วทุกคนต่อยแล้วก่อนเอ้ยด้านหลังอีกแล้วโอ้โหจะรอ skill อย่างเดียวอะทุกคนคือเราต้องใช้ skill ต่อสู้อย่างเดียวเลยนะไอ้นี่ไปโดนเอ้ยโดน35ต่อย ต่อยหายไปไหนอีกแล้วหายไปไหนวะทุกคนเอาตายแล้วเหรอ ตายแล้วทุกคนคือครั้งนี้ผมก็เป็นผู้ชนะไปแล้วครับผมโอ้โหโคตรโคตรง่ายง่ายหรือเปล่าเมื่อกี้ไม่ง่ายนะคือยากอยู่โอเคทุกคนสำหรับวันนี้ก็พอเท่านี้ก่อนละกันนะครับผมก็เป็นยังไงบ้างทุกคนผมหวังว่าท่านผู้ชมน่าจะชอบกันนะครับผมหรือว่าคลิปหน้าเนี่ยท่านผู้ชมอยากให้ผมเอาพลังอะไรมาต่อสู้กับเอเลี่ยนภาคเด็กอีกเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ได้นะทุกคนโอเคสำหรับวันนี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามให้ผมด้วยโอเคบ๊ายบาย